I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me.
โอเคนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ArmyRacing นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นลาคอสของเรานี่เองนะครับ ที่ห่างหายไปนานก็ นี่แหละครับ ได้ล้อใหม่นะ นี่นะทรงก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนเป็นทรงอะไรไม่รู้อะ เป็นไงลาคอสของเรา ทรงได้ไหม นี่นะครับ ท้ายมันสูงไปนะครับผมว่า วันนี้ก็จะมาทำอะไรนะครับ จะมารีวิวนะทุกคน รีวิวนะ เริ่มจากอะไรก่อนดีล่ะ ก็เหมือนเดิมนะครับ มันรอบที่แล้วที่รีวิวไป ที่มาใหม่ก็จะมีชุดล้อกับ ท่อแค่นั้นนะครับ เป็นท่อของสำนักอะไรเดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ เผื่อคนมาติดตามใหม่นะ ก็จะเป็นปลอกแฮนด์นะครับ อันนี้ Shopee นะ100 บาทนะครับทุกคน นิ่มดีนะโคตรนิ่มเลย ก็สติกเกอร์อาร์มี่นะครับ มีขายนะครับ แจกดีไหมครับ แจก ใครอยากให้แจกก็คอมเมนต์มานะ ต่อมาก็มาที่ชุดล้อนะครับ เป็นล้อม่วงอมน้ำเงินนะทุกคน ของอากอนนะ นี่ละสติกเกอร์ ไม่แท้นะ ไม่ใช่อากอนแท้นะ ไม่มีตังนะครับ อากอนแท้ ก็ต่อโค้ดนะครับ รถไม่ได้ล้างนะทุกคน นะครับ ก็จะเป็นดุม มันเป็นดุมเงาครับ ดุมกระจกผมพ่นสีเอา นี่นะ แล้วก็จาน แล้วก็ปั๊มเบรก110นะครับ แล้วก็สายเบรกสวิตช์ ขาแปลง น็อตโง่ๆ ชุดสีก็สีเทานะครับ นี่ ร้อนมากครับ เบาะก็จะเป็น เบาะเพลินโคราชนะทุกคน สีแดง ล้อหลังก็อากอน ดุมสเตอร์ก็ สีเขียวนะครับสเตอร์ก็จะเป็นเบอร์29นะ ไม่รู้ว่าเห็นไหม นี่น็อตงูโช้คเป็น YS นะครับ ไม่แท้นะ นี่นะเป็นไงเฟี้ยวไหม ก็ขาเบรก ก็บังสเตอร์นะแล้วก็น็อตแขนเครื่องงู ท่อนะครับมาพูดถึงท่อ จะเป็นคอ28นะครับไล่ออกมา32ท่อ KKD นะครับ นี่นะ ไม่รู้ว่าเห็นไหมไม่เห็นหรอก ใช่35นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ เป็นลูกเดิมนะครับ รถคันนี้ลูกเดิมนะ เสียงเครื่องก็ดังๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
You're listening to DJ Geek Remix.
You're listening to DJ G Remix.